ยังคงอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะคะ ซึ่งนักตบสาวไทยของเราก็แข่งขันเป็นนัดที่ สาม แล้วเจอกับทั้งสหรัฐอเมริกาเยอรมนีแล้วก็ล่าสุดเจอกับอิตาลีค่ะ โดยเกมการแข่งขันล่าสุดก็พ่ายแพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซต ซึ่งหลังจากจบการแข่งขันจากอิตาลีนะคะ เตย หัตถยาก็ออกมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไปถึงแฟนๆด้วยว่าฝากเป็นกำลังใจให้พวกเธอด้วย เพราะว่ากำลังใจจากแฟนๆนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งหลังจากเปิดเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกรอบคัดเลือกไปนะคะตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาค่ะนักตบสาวไทยของเรานะคะก็ลงแข่งขัน สาม นัดแล้วและผลงานเนี่ยก็ยังไม่ค่อยปังเท่าไหร่เพราะว่าแพ้ติดกัน สาม นัดรวดทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากๆเลยจากแฟนๆลูกยางไทยค่ะ
ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยาที่ผ่านมานะคะ หลังจบเกมนัดแข่งกับอิตาลีค่ะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย แต่ก็สามารถเอาชนะมาได้ หนึ่ง เซตด้วยกันนะคะ ซึ่งผลคะแนนก็คือไทยเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับอิตาลี หนึ่งต่อสาม เซต ด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ สิบแปดต่อยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งหลังจากจบเกมแข่งขันกับอิตาลีนะคะ เตย หัตถยาก็ออกมาเปิดใจค่ะ โดยบอกว่ารู้สึกผิดหวังกับผลงานของตัวเองเหมือนกัน แล้วก็เสียใจไม่แพ้แฟนๆด้วย แต่ก็อยากจะให้เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจกันเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เตยบอกว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เราเดินทางมาแข่งรายการนี้เราก็เจอแต่เกมที่หนักทั้งนั้นเลย เรามีการเตรียมทีมของเราให้มีความพร้อมที่สุดเพื่อสู้กับทุกทีม สาม เกมที่แพ้ที่ผ่านมานะคะ พวกเราทุกคนไม่ได้ท้อทุกคนในทีมก็คือตั้งใจกันมากๆ แต่ในเมื่อผลมันออกมาเราก็ต้องยอมรับทุกคนพยายาม ทุกคนตั้งความหวังและทุกคนก็อยากเอาชนะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะชนะได้ค่ะ ก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป เอาจริงๆ เรื่องของกำลังใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เตยบอกว่าอยากจะให้แฟนๆทุกคนค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป เนื่องจากว่าเรื่องของกำลังใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คือทุกคนไม่ได้มีวันดีๆทุกวัน เราก็อยากให้แฟนๆส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆค่ะ